สวัสดีครับ ตอนนี้เรา อยู่ หนองสำโรง การ์เด้นนะครับ ห้องพักหนองสำโรงการ์เด้น อันนี้บ่อยู่ไกลจาก บ้านกำนันแย้มนะครับ นี่คือทางถนนครับถนนเส้นอุดรหนองสำโรง บ้านกำนันแย้มที่อยู่ตรงนั้นครับ ประมาณนั้นห่างกันบ่ถึง300 เมตรครับ แต่ว่าอยู่คนละฝั่ง เมื่อนี้เขาจะไปหาแม่ใหญ่น้อยครับ แม่ใหญ่น้อย โทรหากันแล้ว บรรยากาศสวยงาม สวยครับ อันนี้เป็นที่นั่งใบเตยชอบมาก ครับผม เป็นห้องพัก3 ชั้น บรรยากาศดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ายายโตคนอุดรจ้า
สวัสดีครับกำนันเดี๋ยว
สวัสดีจ้าแม่ยายน้อยจ้า
เมื่อนี้อยู่กับอันไม่ใหญ่หน่อยครับผม
เจอกันแล้ว
สวัสดีค่ะเจอ
เจอกันแล้ว
มิตร
กันละ
เจอกัน
เมนมิตรเมนกันซื่อ
ตัวจริงเสียงจริงครับผม
เจอกัน
ๆมาหลายมือแล้วค่ะแต่ว่าพาได้ไปหาจักเทือค่ะแต่ยากมื้อเช้านี่
อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะ
ก็เลยโทรหาแม่โตแม่โตมาเอาเงินไปเฮ็ดบุญให้น้ำแน่ว่าซั่นเพราะว่าเดี๋ยวสิพาลูกไปคำชะโนดเสียดายเพิ่นก็มีบุญคันบ่มีบุญก็สิชวนไปนำกันอยู่
แม่นแต่ติดบุญ
เหมารถตู้มื้อนี้เหมารถตู้นะคะ
บ่ได้พักอยู่ไกลเลยจ้ะพักอยู่หน้าบ้านนี่ซื่อว่ามันออกจากนี้จาก
ห่างกันประมาณ300 เมตรครับ
หังบ่ได้พ้อกัน
จากนี้
อันนี้เด้อค่ะฝากเฮ็ดบุญนำ
ครับ
บุญกุศลก็แบ่งไปให้ทั้งทุกช่องนะคะทั้งแฟนคลับช่องแม่โตไอ้กำนันช่องแม่ยายน้อยช่องลูกเนาะค่ะเนาะฝากผู้ใดก็เบิ่งนำกันล่ะค่ะ ฝากไปเฮ็ดบุญ500 เนาะค่ะ
ครับสาธุ
จ้าจ้าจ้า
สาธุ
อนุโมทนาสาธุนำได้บุญ
จ้า
บรรยากาศเป็นตาอยู่อ้าย
นำกันครับ
แม่น
มื้อวานนี่ก็เล่นน้ำ
โอ้
เว้ยเว้ยเพิ่นเบิ่งสาวว่ายน้ำไป
เราไปเบิ่งคุณก็ได้บ่
เดี๋ยวก็
มายางยาง
ว่าแม่อัน
พอดีเบิ่งบรรยากาศครับ
บ่แม่น
ครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ
อันแม่นนาเราอยากเบิ่งอยู่แต่เราสิมานี่แหละ
บรรยากาศ
ห้องดีห้องดีห้องเดี๋ยวจะบอกให้นะคะจะแนะนำ
ห้องพัก
ถ้าห้องด้านบน 450
อืม
แต่ห้องด้านล่างจะแล้วแต่ราคาก็คือถ้าเตียงเดี่ยวก็ 590 ถ้าเตียงคู่ 650 ของแม่น้อยเป็นเตียงคู่
อืม เป็นคู่
ให้เบิ่งบ่ได้ห้องหกหลายพี่น้องเขาแต่ตื่น
600
<laughs> เป็น
อ๋อเป็น
เบิ่งรอบข้างเพราะว่าเพิ่น
แต่ถ้าเป็นบ้านนี่ 890
โอ้บ้านก็มี
890บ้านเป็นหลัง อันนี้ส่วนตัว
น่าเป็นบ้าน 890
โอ้นั่นเฮาสิได้รู้พร้อม
เป็นบ้าน นี่บ้านหลังใหญ่ หลัง
ราคานี้รวมทั้งสระว่ายน้ำเลยนะ
รวมคือ
ราคานี้รวมทั้งเราเล่นน้ำด้วย
ถ้าว่ายน้ำนี่ว่ายน้ำนี่คือบริการลูกค้า
อ๋อ
น้ำสะอาดเมื่อวานนี่ก็พาลูกเล่น เมื่อวานนี่พาลูกเล่นแล้วก็พาหมู่ลูกเล่นน้ำ
อืม
ถ้าเราไม่ได้พักที่นี่ก็คนละ50 บาท
อ๋อ
แต่ต้องใส่ชุดว่ายน้ำเล่น
อ๋อ
จ้ะ
แต่ไม่มีถ้าบ่มีอีหลีผู้ชายก็ใส่เป็นขาสั้นได้
อ๋อ
เมื่อคืนก็พาลูกมาลงน้ำอ่างนั่นแหละเมื่อคืน
อ๋อ
ลบมาแต่พาลูกไปค่ายทหารแล้วเขาเมื่อยก็เลยพาเขากินอันนี้ยังก็อันนั้นฮอตพอต
ว่าอยู่
ฮอตพอต
อืม
กินฮอตพอตแล้วก็ไป
อ๋อ
ไปซื้อโทรศัพท์ให้ลูกชายไงซื้อมาแล้วบัดนี้ก็เลยไปเปลี่ยนอ้ายไปเปลี่ยนว่าเออเอา
อืม
Oppo คือแม่ซะว่าซั่นแม่ก็เลยไปเปลี่ยนให้เมื่อวานก็เลยพากันมาลงน้ำลงน้ำแล้วก็ตายอากลากเลยบัดนี้เมื่อย
<laughs>
ตั้งแต่มายังบ่ทันได้นอนเต็มที่อยู่
อ๋อ ดีใจ
ยากเวียกหลายแต่บรรยากาศดีค่ะยามแลง
ดีใจดีใจได้พ้อกัน ได้กลับมื้อใดมื้อนี้
กลับวันที่ต้นเดือนอาทิตย์แรกของเดือนหน้า
โอ้ได้อยู่สงกรานต์อยู่
แต่ว่าอันสิไปศรีสะเกษอยู่สิไปศรีสะเกษสิไปยโสไปโอนที่ให้ลูกอยู่ยโสก่อน
อืม
แต่ว่าศรีสะเกษนี่สิไปเฮ็ดบุญหาพ่อหาแม่
จ้ะ
แต่ก็อาจสิขึ้นเหนือขึ้นพะเยาแล้วก็สิลงมาอุดรลงมาอุดรก็สิอยู่อีกจักประมาณจัก3-4มื้อแล้วก็เตรียมตัวเข้ากรุงเทพแพ็คของกลับล่ะ
อย่าลืมเด้อมื้อแลงค่ะนั่นเด้อ
บ่แน่บ่แน่ ท่านผู้ชมถ้าท่านอยากจะดูออนสด เดี๋ยวกันออนสดจุเนื้อ
อืม
คู่กับไอ้กำนันต้องเม่นไว้หลายๆขอเสียงถ้าอยากดูกดหนึ่ง เดี๋ยวสิไปจุเนื้อใส่กับไอ้กำนัน
เดี๋ยวถ้าบ่มีรถก็เอิ้น
เดี๋ยวจะจัดให้เดี๋ยวจะจัดให้
อืม
แล้วมื้อแลงมีงานจุ
เพราะว่ามาขับได้เออ
มื้อแลงนี่มีงานวันเกิดใบเตย
มี อยู่แล้วมื้อแลงนี่
เบิ่งก่อนมื้อแลงนี่สิลบมาเว้นซ้ำใดนะคะเพราะว่าแม่น้อยที่จริงเหมารถตู้เพิ่นไว้ก็คือมื้อนี้เพิ่นสิมารับไปคำชะโนด
อืม
ไปกูแก้วไปพระธาตุกลางน้ำไปของพ่อพระไสยไปพรหมพิสัยแม่น้อยก็เลยเปลี่ยนแผนมาเอาจั่งซี้ขอเป็นไปคำชะโนดเนาะแล้วก็ต่อด้วยที่
<laughs> อืม
หลวงพ่อพระไสยกู่แก้วแล้วก็ปิดท้ายที่ตลาด
อืม
เพราะว่า ลูกย่างบ่ได้ลูกต้องขึ้นรถเข็นคนพิการก็เลย
อ๋
อืม
ตรงมาว่า
อ
มันบ่มีกิจกรรมที่ไปกับลูกได้หลายก็เลยบอกว่าคำชะโนดนี่ไปก็ต้องให้เพิ่นนั่งข้างเทิงนั่งเทิงรถไปบ่ได้ดอกอายเพราะคนหลายแต่เฮาสิไปซื้อของมาให้เพิ่นอธิษฐานแล้วเฮาก็
อ๋อ โอ้อยู่
อืม
จังสิไป
เทิงรถเอาถ้าไป
เพราะว่ามันต้อง
ใช่
แจกขึ้นไป
แล้วมันร้อนนำเด้แม่โตมันร้อน
ฮ้อนฮ้อนแม่นแม่นแม่นฮ้อน
แต่กูแก้วนี่ลงย่างได้อยู่วัดพระไสยก็ลงไปได้นิดหน่อยแต่ว่าก็เลยอยากใช้ชีวิตกับเพิ่นแหน่ตรงที่ว่าไปท่าเสด็จเนาะ ไอ้พระเสด็จมันใส่เวลาได้หลายแม่นบ่ล่ะเราก็ค่อยไปย่างเบิ่งของซื้อของแล้วก็สิพาลูกกินข้าวอยู่ริมโขงแถวนั้น
จ้ะ หม่องใดเฮาลงได้เฮาหาลูกลง
เพิ่นว่าอันมาที่ใดอันมาที่ใดแม่ก็บ่ได้ไปนำจักเทื่อว่าซั่นเอามาแถวนี้แม่จะเหมารถให้ว่าซั่น ก็เลยเพิ่นอาบน้ำถ่าแล้วก็รถก็สิมารับเป็นสองจุด จุดหนึ่งไปรับอยู่ที่บ้านพ่อสร้างบ้านย่าเพิ่นเอาเพิ่นขึ้นรถ แล้วก็จังมารับแม่แม่นี่คนสุดท้ายขึ้นนี่
จ้ะ
แต่ว่ารถตู้กับบริการดีๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวแม่น้อยจะถ่ายคลิปไปเบิ่งเพราะว่าเว้าง่ายคุยสะดวก และเพิ่นก็โอเคค่ะ ง่ายๆมากๆรถตู้บ่แพงนะคะ เพิ่นจัดเป็นโปรโมชั่นให้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการโปรโมชั่นแบบเส้นทางว่าเราจะไปไหนนี่ อย่างของแม่น้อยนี่ 2,990 เท่านั้นเอง แต่โปรโมชั่นเพิ่นให้หลายกว่านั้น แต่แม่น้อยตัดโปรโมชั่นออกเอง เพราะว่าบ่พร้อมกับสุขภาพของลูกนำ
จ้ะ
ก็ถือว่าไม่แพงนะ เพราะว่ารถตู้8ที่นั่ง โอโถงอย่างดี เริ่มหมดแล้วนะคะบ่ต้องไปจ่าย
อันนี้บ่ต้องบ่แม่นไล่เหมาเป็นเติมน้ำมัน
ไม่คือทุกอย่างเลยเรา
ทุกอย่างของเขากันเลย
จบเลย แต่ว่าถ้าเราจะจองไว้ถ้าเฮาอยู่เมืองนอกนี่แม่น้อยจองแต่ตอนแม่น้อยอยู่สวีเดน แต่ว่าให้ลูกเอาเงินโอนเข้าบัญชีเพิ่นไว้คือมัดจำว่า500แล้วก็ยืนยันว่าเราจะไปวันไหน แต่ถ้าเฮาอยากไปยังเป็นอีหยังน่าอ้ายไอ้ทางหนองคายเฮานะที่ว่ามันมีวัดพุทธวัดอย่างนั้นงามๆมาน่ะ
โอ้
สีฟ้าๆน่ะ วัดอีหยังนะ
วัดภูผาตากเสือ
จ้าแล้วก็อันที่เฮาไปเบิ่งอันแคทวอล์กที่มันอัน
เออผาตากเสือ
ไฮไลท์น่ะเออนั่นน่ะแล้วก็เส้นทางนั้นก็มีอีกหลายจุดเขาก็จัดเป็นโปรโมชั่นให้ได้ คือเขาอยากไปเที่ยวไสเขาจัดโปรโมชั่นให้เลย แล้วก็ถ้าเราจะมาจากสนามบินให้เราเขาไปรับอยู่สนามบินได้ ไปรับที่สนามบินแล้วก็พาเราไปเที่ยวแล้วก็กลับส่งที่สนามบินก็ได้ หรือคนที่อยู่บ้าน หรือคนที่อยู่โรงแรมเขาไปรับไปส่งเขาได้ อันนี้ก็บ่ได้ค่าโฆษณาอย่างแต่พูดว่าเออเขา
ก็คือประทับใจ
ใช่คือเราติดต่อเราประทับใจนะแม่ตัวเราประทับใจ
คือเพิ่นบางเทื่อเพิ่นมาทางไกลเนาะ
ถ้าใครมาจากต่างประเทศเนี่ยแม่น้อยแนะนำเลย ถ้าคนที่แบบอยากจะเที่ยวแบบชิลๆแบบแม่น้อยนะคะ การพักสถานที่พักอะตรงนี้เหมาะที่สุด อันนี้คือแนะนำเลย ตรงนี้เหมาะที่สุดอยู่เหมือนกับบ้านตัวเอง คือไม่วุ่นวาย แต่อาหารเช้าเขาก็จะมีเป็นชากาแฟขนมปังให้ ซึ่งเราจะไปกินอยู่ตรงเคาน์เตอร์เขาอะค่ะ ตรงที่ประชาสัมพันธ์นะคะ
อ๋อ
ตรงทางเขามาแม่น้อยว่าให้
คือตรงนี้เป็น
มันหนาพักอะอ้ายยามแลง
ของพัก
แม่
ของพักสามชั้น
ตรงนี้นะว่ายน้ำนะเบิ่งพระอาทิตย์ตกดินได้
อ๋อ
เมื่อวานนี้พากันว่ายน้ำในเมืองพระอาทิตย์ตกดินแสงงามมากมากเลยเมื่อวานนี้ถ่ายไปนิดนึงได้ถ่ายไปหน่อยนึง
แต่ว่ามันก็บ่ชุ่มมันก็บ่เกินไปมันก็บ่แม่นไกลเมือง
อันนี้ที่ ที่จอดรถจอดลาสะดวก
ส่วนมากต่างชาติพักเยอะเพราะว่าเมื่อวานนี้เล่นน้ำต่างชาติเต็มเลยมีแต่ต่างชาติข้างบนก็ต่างชาติข้างๆก็ต่างชาติตรงนี้ก็ต่างชาติมีแต่พวกแบบ
พอดีได้
แฟนฝรั่งนะ
ได้โอกาส
ส่วนมากนะ
ไอ้
ตั้งแต่อยู่มา4-5มื้อนี่
ถ้าเพิ่นเข้ามาอุดรแม่นบ่ล่ะ
ตรงนี้เหมาะที่สุดแล้วว่าเรานอนก็เงียบสนิทบ่มีเสียงวุ่นวันวุ่นวันหรือวุ่นวายเหมาะที่สุดตรงเนี้ยแนะนำเลยแต่อยากอยู่แบบสบายสบายสระว่ายน้ำมีสระเด็กสระไม่ลึกนะคะสระบ่ลึกอ้ายตรงนี้จะเริ่มต้นจากความตื้นตรงนี้เนาะไปสิ้นสุดอยู่ตรงนั้น ลึกกับประมาณนี้ของแม่น้อยค่ะ ลึกแค่นี้สิ้นสุด แล้วสะอาด
ตรงนั้นเป็นของเด็กน้อย
ตรงนั้นเป็นของเด็กเด็กก็ประมาณนี้ใบเตยมาเล่นได้เด็กแค่นี้
อ๋อ อ๋
จ้า
อ
เอาใบเตยลงมาเล่นน้ำ
อ๋อทั้งคนข้างนอกมาเล่นนี่
จ้ะ ข้างนอกเล่นได้แต่ต้องจ่าย50
อ่า จ่าย50 บาท
ก็จะมีตรงนี้ที่เขาให้เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็อาบน้ำต้องล้างตัว
อืม จ้า
อ๋อ
ก่อนแล้วค่อยลงสระถ้าคนข้างนอก
อืม
เพราะเมื่อคืนลูกก็เล่นหมู่ของลูกก็จ่ายให้หมู่ลูกอีกสองคนเล่นเป็นหมู่กัน
แต่คนทางนอกบ่ได้พักว่าเถอะไป
ใช่เพราะว่าเห็น
อืม
เพราะว่ามือขึ้นไปขอไงไปขอว่าให้พักได้บ่เขาก็ว่าพักได้อยู่
อืม
เล่นได้อยู่ก็ถือว่าโอเคค่ะตรงนี้ค่ะถ้าคนต่างชาติหรือคือเขามาจากเมืองนอกอ่ะถ้าเขาอยากพักผ่อนอีหลีตรงนี้เหมาะที่สุดถ้ามีแฟนมานำก็สะดวกสบายเพราะว่ายามเช้าก็มาเล่นน้ำได้เห็นบ่ล่ะ
จ้า
ถ้าเราไม่หมายเรื่องอาหารเช้านะถ้าเราไม่หมายเรื่องอาหารเช้าเพราะว่าตรงนี้เขาก็มีเหมือนชากาแฟขนมปังให้บริการ
อืม
คือเขาถ้าเบิ่งแล้วก็เขาเฮ็ดคล้ายๆรูปแบบของเมืองลาวเมืองลาวไม่น้อยไปพักอยู่แถวเวียงจันทน์ เขาก็จะแบบนี้ บางหม่องก็จะเป็นอาหารเช้าเป็นเบรกฟาสต์ให้แต่บางหม่องก็จะเป็นเขาเอิ้นเฮือนพักเนาะก็สิมีชากาแฟขนมปังให้อย่างที่แม่น้อยไปพักอยู่เชียงคานก็เหมือนสไตล์นี้เชียงคานนะถนนคนเดินนะส่วนมากจะเป็นสไตล์แบบนี้เลยบ้านพักนะ
จ้ะ จ้ะ
เรือนพักเนี่ยเขาจะเป็นแบบว่าจ่ายทีเดียวแล้วก็มีชากาแฟให้เฮากินมื้อมื้อ
อืม
ชากาแฟขนมปัง standby ไว้ให้น้ำมีไม่อั้นอย่างอยู่เชียงคานน่ะ
จ้ะ
สะดวกสบายซักผ้าตากได้พร้อม
อือหือ
อันนี้ก็ตากคือกันได้ตากหลังบ้าน
อืมมีหลังบ้านให้
ก็มีระเบียงให้อย่างดีเลยมีระเบียงด้านนอกงามอาเฮ็ดดีอยู่
อ๋อ
ก็ซุ่มนี่ก็ออกเป็นหลังน้อยเนาะซุ่มนี่
หลังน้อยหลังน้อย
เรื่องที่จะเป็นหลัง
ซุ่มหลังน้อย
นี่ 890
890 บาท
ต่อวันต่อวัน
จ้ะ
ก็เช็คอิน11เช็คอิน11 โมงก็ออก11 โมงเหมือนกัน ก็ถือว่าโอเค
แล้วก็โอเคที่จะวางส่วนตัวเนาะมันเป็นการส่วนตัวที่มาครอบครัว
มันส่วนโตมันสบาย ใช่
แม่นบ่ล่ะ
ทำมาครอบครัวนี่ยิ่งเหมาะเลย
จ้ะ เอา อันแล้วทีนี้เอา
ถ้าใครอยากจะดู อันไม่น้อยก็อาย กินจุ น้ำกัน
ขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อยกดหนึ่งกดหนึ่งไว้เยอะๆนะคะเดี๋ยวเย็นนี้จะโทรถามแม่โตว่ามีคนกดเยอะบอถ้าเขามาจากเที่ยวนะ
อืม
ครับ
จะฝากนะคะฝากสำหรับช่องแม่โต คนอุดรเนาะฝากอายเพราะว่าแม่น้อยติดตามเพิ่นแต่แอบติดตามมาเงียบๆบ่ค่อยเม่นนานๆจังสิเม่นเทื่อนึงยามเพิ่นอ่อนสดหรืออิหยังจังซี่นะคะ
ครับ
ก็เบิ่งเพราะว่าหนึ่งมันอยู่ใกล้บ้านลูกแล้วก็เห็นบรรยากาศใกล้ๆบ้านลูกเขาก็เฮ็ดให้เฮาหายความคิดฮอดจังซี่นะคะ
ครับ
อืม
ก็เหมือนกันล่ะค่ะการเฮ็ดคลิปอาจรูปแบบการเฮ็ดคลิปอาจจะบ่เหมือนกันแต่ว่าทุกหมดทั้งหมดทั้งมวลทุกคนเฮ็ดคลิปก็อยากให้ทุกคนน่ะได้เบิ่งได้ความรู้ได้เนื้อหาสาระอาจจะถ่ายคลิปไม่ถูกใจท่านพี่น้องแต่ว่าในหลายๆคลิปเขาอาจจะซ่อนเล่นแนวคิดมุมมองการใช้ชีวิตทุกๆคนนะคะยังไม่โตกับป่วยไม่น้อยกับป่วยแต่ป่วยต่างกันแต่ว่าวิถีชีวิตในการสู้ก็ต่างกันทุกชีวิตต้องดิ้นรนต่อไปถ้ายังไม่สิ้นนะคะต้องสู้ต่อไปนะคะสู้ๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆที่มาหากันมาเนี่ย
ครับ
มาหลายมือก็บ่ได้พอเดี๋ยวจัดให้นะจัดให้ยังอยู่ต่ออยู่ค่ะยังอยู่ต่ออยู่นะคะ
ครับเดี๋ยวมื้อแลงอาจจะเจอกันนะครับ
นี่จะไม่หน่อยเบาได้กันสิว่าได้ไหม
จ้อยจุ จุจุอ่าจุจุด่วนด่วนจุกัน
เดี๋ยวสิด่วนจูให้ทำมือแรกนะทำมือแรกต้องดูกดหนึ่งก่อนนะกดหนึ่งเยอะๆกดหนึ่งแล้วจะจัดให้นะคะ
ครับ
ยังบ่ได้เห็นโคกอีโดย
โคกอีโดยบ่มา
เพราะว่าฮู้จักแม่โตฮู้จักแม่โตย้อนโคกอีโดยแล้ว
บ่ได้มา
อืม
เม่นแรกเดี๋ยวก่อนยังสิจบเม่นแรกที่ได้เม่นไอ้กำนันเพราะว่าลูกชายฮัก
อืม
ไอ้อีโชคชัย
ครับ
อีหนุ่มนี่แม่น้อยเห็นมาแต่น้อยเป็นลูกเสี่ยว
ครับ
เห็นกันมาแต่น้อย เห็นกันมาแต่น้อยเพราะว่าฮู้จักกันแต่น้อยๆเป็นลูกแม่เสี่ยวเลยเป็นลูกแม่เสี่ยวพ่อเสี่ยว ซึ่ง ไอ้หนุ่มไปซื้อบ้านเนี่ยก็พ่อของไอ้หนุ่มอยู่เนี่ยคือบ้านเก่าของหนู
ครับ
อยู่บ้านจันทร์
อืม
ก็คือซ้ำว่าพี่น้องแหละเพราะว่าพวกอีโดยแล้วก็ไอ้อีหนุ่มก็มาเฮ็ดเพลงมานั่นมานี่ก็เลยเห็นเพิ่นมาถ่ายคลิปนำกันก็เลยว่าเอ้ยหนุ่มถ่ายรูปอ้ายกำนันดีๆได้เด้อมันรอๆจำได้ว่าเม่นนั่น <laughs> นั่นล่ะนั่นล่ะที่เพิ่นเปิดร้านข้าวต้มตาหลงน่ะจ้ะ
อ๋อ จำได้จำได้จำได้ ครับ
อืมโอ้ไอ้นั่นน่ะ
ที่ ไอ้นักร้องที่ฮ้องเพลงยาสีฟันนั่นน่ะ
โชค โชคโชคโชค
โชคในโชคใน
อีโชคอีโชคแต่
โชคไอ้โชค
โชค
ชื่อจริงเพิ่นน่ะชื่ออีหนุ่ม
นุ่มบ่
อืม
ชื่อหนุ่ม
คือโชค
ลูก
โชคใช่
ในโชคในสายัน
ลูกหมู่ลูกเสี่ยวค่ะ
จ้าโชคใช่โชคโชคกับสายัน
เห็นตั้งแต่น้อยๆเห็นตั้งแต่น้อยๆหมอมักฮ้องเพลงคาราโอเกะสมัยแต่ก่อนคาราโอเกะเนาะ
ครับ ครับ
อ๋อ
เวลาไปกินเหล้าบ้านนี่ฮ้องเพลงให้แม่ฟังเบิดคืนแม่ว่ายามใดมันสิเป็นนักร้องบักล่ะแล้วหายไปเลยแม่น้อยก็หายไปเลยเนาะจนกระทั่งมาเห็นอีกทีนึงอ้าวลูกเป็นนักร้องว่าซั่นเนาะ <laughs> ก็เอาไปเอามาก็บ่ไกลกันเนาะจ้ะเป็นคนบ่ไกลกัน
แม่น
นับไปนับมากับพี่น้องเฮาคือเก่าหั่นล่ะเนาะ
จ้า
ครับ
ฝากฮักผู้หนึงก็ฮักนำหมดซุคนฮักครอบครัวแม่โตก็ฝากนาตีนำเด้อค่ะฝากเบิดซุคนฝากโคกอีโดยฝากลูก
จ้า เออได้หนวดเออ
นายหนวดเบิ่งเบิดไปหน่อยเบิ่งเบิด <laughs> เบิ่งเบิดแต่บ่ค่อยเม่นนานๆจะสิเม่นเทื่อนึง
เออบ่เป็นหยังแต่ขอให้ได้เบิ่ง
เนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านมันอยู่ใกล้บ้านลูกก็เลยได้เบิ่งเฮาเห็นบรรยากาศเก่าๆที่เฮาเคยขับรถผ่านอย่างซี้เฮาเคยใช้ชีวิตอยู่แถวนี้นะคะ
แต่บ่ จ้า จ้า จ้า
ก็คือมันคือ
คือบ้านเฮาล่ะไปส่ำบ้านเฮาล่ะไป
คือวาดภาพ บอกว่ามันเป็นยังไง
ใช่ ใช่เพราะว่าแถวนี้อู้แต่ว่าเจริญหลายตรงนี้แต่ก่อนนั้นเป็น
จ้า แม่น
เปลี่ยนแปลงหลายเนาะ
ป่าแต่ก่อนเป็นป่านี่ก็เจริญหลายก็ได้ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเด้ไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
เปลี่ยนแปลง อืม
อืม
อร่อยมากๆถ่ายคลิปแล้วแต่ยังไม่ได้ลงนะคะ แล้วก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวหมู
จ้าก็เตรียมหมู่อาจารย์
บ้านบ่อสร้าง
ของ
เออ
บ้านบ่อนามอันตรงนั้นแหละของอาจารย์ไปกินแล้ว
เออ จ้าของอาจารย์
เพชรทองดี
เดี๋ยวต้องดี
ใช่กินแล้วนะคะ
อืม
เหลืออย่างเดียวจุ กดไว้กดไว้เดี๋ยวมื้อแลงกดไว้กดไว้เดี๋ยวมื้อแลงจะโทรหาแม่โต
มื้อแลง หนึ่งเปะ <laughs>
ครับ
คลิปนี้สิลงทันทีแม่นบ่คลิปนี้สิลงทันที
ลงทันทีจ้ะไปฮอดลงเลย
เยี่ยม
เอาละค่ะ
ครับครับอาจารย์
อำลาค่ะจากขอบคุณหลายๆขอให้บุญกุศลฮอดพี่ฮอดน้องเมื่อสู่ผู้สู่คนนะคะที่เบิ่งในคลิปในช่องนี้นะคะได้รักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ
ครับ ครับผม